สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแกงเขียด บ่าวแดงพาพี่พาน้องมากินแกงเขียดกับตำบักถั่วนะครับเด้อ ข้าวกะนึ่งมื้อนี้ครับ แต่ว่าบ่มีติ๊บข้าว ลืมติ๊บข้าวอยู่โรงงาน เอาไปกินอยู่โรงงาน ใส่กล่องโฟมเอาครับ มา แกงเขียดใส่ผักคะ ซื้อเพิ่นมาเนาะครับ มา ก่อนสิกินก็ขอซัดน้ำไอ้เปล่าแหน่พี่น้อง สักโบกพอได้กินข้าวแซ่บ โบกใหญ่โลด ซัดน้ำเปล่าก่อนพี่น้อง พอได้กินข้าวแซ่บครับ โอ้ย โอ้ย มาตรฐานครับ พรศักดิ์คือเก่า มา แซ่บๆ โลดครับ ฝั่งนี้ตำบักถั่ว ผักกับกะนี่แหละ เบิ่งเลยพี่น้อง ตำบักถั่วครับ หมากมันยังอยู่ครับ มะระบ้านเฮา แซ่บครับ เพราะว่ามันเข้ากันเนี่ย ยำมะระกับตำบักถั่วเนี่ยครับ ลองซดน้ำมึงเนี่ยพี่น้อง ใส่แกงเขียดมันก่อน หวาน คือแล้วครับ หาแกงแล้วพี่น้อง บ่าวแดงแกงเองครับ โอ้ นัวครับ ฮ้อนครับ มา ซดเขียดให้พี่น้องมันก่อน ผักคะครับ ข้าวกระจานครับ มาตรฐานครับ ตำถั่ว แกงเขียดนะครับ บ้านเฮา ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษนะครับเด้อ ข้าวอยู่ในกล่องโฟมครับ บ่าวแดงลืมติ๊บข้าวมาจากโรงงาน ฮ้อนครับพี่น้อง ขออนุญาต กระดาษทิชชู่กับเบิด เข้ากันได้ดีครับ ใบมะระ ใส่กับตำถั่ว เบิดเท่านั้น บ่ได้กินแต่ว่าเป็นหยังครับ เขียดพี่น้อง หรือว่าคำใหญ่ๆ แล้วเนาะ <laughs> แซ่บๆ แล้วครับ แกงเขียดพี่น้อง แซ่บๆเลยครับ ผู้ใดกินก็คือสิคือเห็นเนาะคือสินึกภาพออกเนาะ ข้างฝั่งนี่ก็ตำถั่ว เข้ากันว่าซั่นครับ ไผบ่กินเขียด ก็ขอโทษนะครับเด้อ แซ่บครับ ดึกน้ำเปล่าเข้าไปแล้วกินข้าวแซ่บ บ่มีคำสิบรรยายพี่น้องเอ้ย ขอท่าผ่านเรือ แสบตาขอโทษครับ บ่าวแดงเป็นคนเหื่อหลาย นั่งอยู่ซื่อเหื่อเขาออกเหตุงานกันได้ครับยังไม่ได้เห็นอย่างกะเหื่อหลายครับ กำลังดี เอามาขึ้น <laughs> คนเหื่อออก แซ่บ ตำถั่วกับเบิร์ดพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันเขือเครือครับ เดี๋ยว คืออะไร แกงเขียดใส่ผักคะครับแซ่บอีหลี ถ้าให้มันเต็มระบบมันต้องพักขี้ส้มนางขมครับพี่น้อง เอามาแกงครับแต่มันบ่มีมื้อนี้ครับ บ่าวแดงหาซื้ออยู่บ่มีครับ บ่มีก็เลยเอาผักคะนี่แหละว่ามาแกงใส่ ใส่สองมือเนาะพี่น้องเนาะ ยุ่งใส่กัน แซ่บครับ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าแซ่บ เดี๋ยวบ่าวแดงสิมาซ้ำต่ออยู่ แต่ว่าเหื่อหลาย ดึกน้ำเปล่าเข้าไปแล้วเหื่อหลายก็เลย ย่านพี่ย่านน้องแบบว่ารำคาญเนาะ ก็เลยย่านพี่ย่านน้องบ่มัก แบบเวลาเฮาเสียดเหื่อเฮ็ดหยังกะบ่าวแดงก็เกรงใจ แต่ว่ามื้อนี้เมนูหลักๆก็มีแกงเขียดใส่ผักคะ แล้วก็ตำหมากถั่ว ตำหมากถั่วบ้านเฮาแหละ กะบ่าวแดง เดี๋ยวบ่าวแดงสิมากินต่ออยู่ดอก แต่ว่าแกงเขียดนี่คันแม่นมีผักขี้ส้มนางขมมันสิแซ่บ สิแซ่บแฮงครับ โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะครับ มันอยากเอื้อมครับ มันอยากเอื้อม ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ การอยู่การกินบ้านเฮา สำหรับมื้อนี้บ่าวแดงก็พาพี่พาน้องมากินก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะ กะบ่าวแดงก็ขอฝากไว้หน่อยหนึ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ่าวแดงแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแดงเฮ็ดคลิปในคลิปต่อๆไป สำหรับคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์บ่าวแดงกินจังซั่นจังซี่ บ่าวแดงก็ขอบคุณหลายๆ ก็สิพยายามแก้ไขปรับปรุงในการกิน แต่บางเทื่อมันก็เป็นสไตล์การกินของบ่าวแดงแบบนี้เนาะ ก็สิพยายามแก้ไขแหละในสิ่งที่เพิ่นบ่มักหั้นนะครับ แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าบางเทื่อเฮาเคยกินแบบนี้ มันก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรง สู่คู่สู่คน นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับผม สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญสู่คู่สู่คนยิ่งๆขึ้นไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม บ่าวแดงสิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ขอบคุณครับ